เพราะล่ะอย่างนาคีนาคาที่พวกเราเห็นอยู่นะปรากฏการณ์ที่มันทำให้เราเจ็บปวดก็ดี อ่าทำให้เราไล่ลำอยู่ก็ดีอันนี้เขาเรียกว่าแสดงกรรม เออเราก็แยกรูปแยกนามเรานี่อยู่กับลมหายใจ ขณะที่เขากำลังแสดงกรรมอยู่นั่นน่ะ เราก็ให้ลมเข้าไปเพื่อให้เขาคลาย เอาลมนี่แหละ เอาลมเพื่อไปเพื่อให้เขาได้แสดงได้เต็มที่ เอออย่างบางทีนาคีนาคาเข้ามาก็อยากไล่ลำก็ให้เขาลำไปให้มันสุดๆซะ อย่าไปกดเขาเอาไว้ พอเขาสิ้นสุดแล้วก็โอ้เบิกบานแล้วก็ขอบคุณเราเข้าไปแล้วคือจิตมันก็จะ เรียกว่าเกิดปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาแล้วมันก็จบแล้ว ใจตรงนั้นป่ะ บางทีจิตญาณเขาเนี่ยตรัสรู้เราก็จะรู้ว่าเขาตรัสรู้ยังไง ผมทั้งหลายที่เป็นที่เขายังไม่เคยสัมผัสพวกนี้เลย นี่คือที่เขามา นี่จิตเหนือสำนึกนะ ที่เขามาอาศัยกายแล้วเนี่ยบางทีตามดงตามป่าเนี่ย บางทีพระอริยะพระที่ที่ท่านเพียรอยู่เนี่ย โอ้ยังไม่ได้ตรัสรู้เลยเพราะยังติดอยู่เนี่ย เออมาใช้กายเราเนี่ยโอ้ท่านเข้านิพพานเนี่ยมุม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  นั่นเราก็ได้สัมผัสไอเย็นจากนิพพานกับท่านด้วยเทพพรหมก็เหมือนกันบางทีฟังธรรมะของเราเนี่ยฟังฟังอสรตัดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนไม่มีอะไรไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใดทุกอย่างมันไม่เที่ยงพูดไปปุ๊บโอ้โหเขาปุ๊บ ปุ๊บตัวมันสั่นปื๊ดป๊อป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 เออตรัสรู้เลย นั่น เราพวกเราเองก็ได้สัมผัสเยอะมาก ในหุ่นยนต์ของเราจะสัมผัสตรงนี้เยอะมาก เอเยอะมาก ผมทั้งหลายฤาษีทั้งหลายอ่ะ ที่ ติดอยู่ติดอยู่นิดเดียวอ่ะ เออพร้อมที่จะบรรลุธรรมแต่ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่แค่อัตตานี่ ออกจากความเป็นกูไม่ได้ นี่ พอได้ฟังธรรมะพอได้เพียรภาวนาเข้าโอ้มันสลัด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 อื้ม เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยโชคดีได้สัมผัส ได้สัมผัสกระแสนิพพาน นี่ ตายก็ตายนะ คือ จิตจิตที่สัมที่ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะรู้ตามเขา เราจะมีสภาวะ ให้เกิดขึ้นให้เราเห็น นี่เราโชคดีนะ บุคคลเหล่านี้จะ ไม่ออกเลยที่นี่ถ้านี่ เออสักวันหนึ่งก่อนตายต้องสัมผัสได้อยู่แล้ว ก็จะไม่ทิ้งเด็ดขาด เพราะตรงนี้มันจะฝังฝังแน่นฝังแน่นมากเลย ด้วยความสงบ จิตที่มันว่างจริงๆจิตที่มันสลดจริงๆโอ้มัน นี้ ซึ่งมันหาจากทางโลกไม่ได้ ฟังรู้เรื่องไหมล่ะ ความสุขความสงบความเย็นความสบายมันหาจากทางโลกไม่ได้เลย เนี่ยที่ความโลภความโกรธความหลงมันหมดเนี่ย ดับเนี่ยไอ้ดับทุกข์ นี่แหละ เรื่องของการปฏิบัติซึ่ง ชาวโลกจะไม่มี จะไม่มีขึ้น เพราะฉะนั้นมัน เกิดขึ้นเฉพาะนักปฏิบัติเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นหุ่นยนต์นะ ที่เพียรเพราะต่อไปเราพ่อจะพาพวกเราไปถอนคำสาป นะตอนนี้ใครอยาก เดินตามก็ไป ไปถอนคำสาปไปแก้ไข สิ่งที่ พวกศาลหลักเมืองก็ดีอะไรก็ดีที่ ที่เขา ปฏิบัติอาฆาตจองเวรกันมาจิตญาณต่างๆที่ยัง มืดบอดอยู่ยังมีอีกเยอะ ที่เขาเราจองล้างจองผลาญกันนะ คือเราต้องมองว่า เมื่อก่อนที่เราออกรบนี่ เราพาทหารออกไปไอ้ผู้ที่ตายอยู่ในสามรบกลางดงกลางป่าก็มี ที่อยู่ตาม ต่าง ที่เขาไม่สามารถที่เอาศพมาได้ก็มี ที่เขาผูกเจ็บอยู่ก็มีเยอะเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวพม่านี่ โดยบางทีหัวเมืองต่างๆที่เราข้ามดงข้ามป่าเนี่ย ถ้าหายตายเป็นเบื่อนะ ลืมนะ <laughs> คอยเราอยู่ทั้งนั้นแล้วพวกเนี้ย แล้วก็เจ้าเมืองเก่าๆเนี่ย หลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนี่ก็มีที่คอยธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ บางที ยังไม่ถึงเวลาที่สามโลกเปิดออกให้สัมผัสกันได้นี่ เขาก็ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจ เพราะครูบาอาจารย์ที่ไปปฏิบัติก็ปฏิบัติของท่านไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ก็คือต่างคนต่างอยู่ รู้เรื่องไหมล่ะ พระธุดงค์ท่านก็เดินเข้าป่าท่านก็ปฏิบัติของท่านน่ะ ไอ้คนดูมันก็งงอยู่งั้นนะ อะไร รู้เรื่องไหมล่ะ คือต่างคนต่างทำไงนั่งเฉยๆก็จะไปรู้เรื่องเหรอ แต่แม่ ติดยานมันเขาก็ไม่รู้เรื่องกับพระธุดงค์อ่ะ ก็น้องก็สาธุเขาก็ได้แต่บุญอย่างเดียว เออแต่ของเราไม่ใช่เขาสามารถสัมผัสกับเราได้เลย นี่เราเรียกว่าสามภพเปิดออกให้สัมผัสเพื่ออะไรเพื่อคัดสรรกลั่นกรอง เอาคนสำหรับที่จะเข้าสู่อีกยุคหนึ่ง อ่าจิตที่จะบริสุทธิ์ เพราะต่อไปนี้เนี่ยนรกมันปิดปิดสนิทด้วยนะไม่เปิดอีกแล้วนะ จนกว่าภัตตกัปนี้จะหมดไปเลยนะทีเนี้ย ไม่มีการเปิดแล้วนะ ก็เปิดเต็มที่แล้ว คือตอนนี้เราที่พระองค์ให้เปิดเปิดสามโลกนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ขุมนรกในเปิดรับรู้กัน อนุญาต อนุญาตให้นรกเนี่ย มีมีส่วน ในการฟังธรรมด้วย เออคนที่พร้อมที่จะ พร้อมที่จะรับฟังธรรมก็มี แต่เขาดูกรรมหนักเขาจะยัง ญาติพี่น้องของเรานี่ เราก็ใช้ได้พ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานี่ ใครที่เป็นหุ่นยนต์ก็สามารถที่จะ บอกกล่าวแล้วขอโอกาส เออ ผู้คุมกฎ ได้เปิดนรกขอคนนี้มาทำ ต่อไปมันจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้น ฟังให้ดีเด้อเพราะฉะนั้นต้องฝึก จะได้จุดช่วยได้ คนยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ยิ่งใช้กรรมมากเท่าไหร่คนนั้นแหละปัญญามันจะเกิดขึ้น เพราะระบบนี้คือระบบของพ่อจงก็บอกนะทำให้มากเจริญมากยังไงปัญญาก็ต้องเกิด มองให้ดีนะ มันเป็นโอกาสของพวกเราเลยนะ โอกาสของพวกเราที่จะทำหน้าที่ รับใช้พระพุทธเจ้าของเรานะ เพราะมันเป็นการเคลียร์ปัญหา เออเปิดโอกาสให้จิตญาณทุกภพภูมิ เนี่ยธรรมะของเราคือเปิดโอกาสให้จิตญาณทุกภพภูมิ ได้มีโอกาสเข้าใจธรรมของพระเจ้า นี่ ถ้าหมดช่วงนี้แล้วคือจบแล้ว เพราะเป็นเฉพาะกิจ เข้าใจเขาว่าเป็นเฉพาะกิจไหม พอรู้เรื่องไม่เป็นเฉพาะกิจ คือแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง เอ่อช่วงเคลียร์ปัญหาเนี่ย พอภัยพิบัติทั้งหลาย ล้างผลาญหมดจบเลยทีเนี้ยไม่มีสิทธิ์แล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วธรรมะของเราก็จะจางไปแล้ว จางไปจางไปแล้วคนที่ดีๆเท่านั้น คนที่มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะอยู่ในโลกนี้ แล้วคนในโลกนี้ก็จะมีแต่ความกลัวและกลัวบาป เออเพราะเห็นภัยไง เข้าใจว่าล่ะเห็นทุกข์ที่แท้จริงเขาก็จะมีแต่บุญและจิตเป็นบุญและเป็นกุศลแล้ว ส่วนคนที่ มืดบอดจริงๆก็คือโดนปิดขังไว้เลย ไม่มีโอกาสได้เกิดอีกแล้ว วัฏกรรมนี้คือจบแล้ว รอยุคใหม่ที่เนี่ย รอกลับใหม่ พอยุคพระศรีอริยเมตไตรคือจบแล้ว พวกเรานี่กำลังตกปูทางให้พระองค์ท่าน พระศรีอริยเมตไตรเกิดขึ้นองค์องค์ ที่ห้านี่ มาแบบสบาย เพราะเราปูทางไว้แล้วเข้าใจยัง มาแบบสบายเลยปื๊ดจบเลย อายุ อะไรหมื่นปีออกบวช อายุหมื่นปีออกบวช เออแปดหมื่นปี จบเลยที่นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นพวกเราต้องอายุยืนยาวไปเรื่อยๆไง เออ แค่สองร้อยก็จะตายแล้วเนาะ รักษา รักษาธรรมเอาไว้ ธาตุขันธ์ของเราให้มันแข็งแรงไม่ใช่คานขี้คานเยี่ยว พวกเราจะได้ประมาทได้ มีแนวทางอยู่ มีแนวทางให้อายุยืน ฉะนั้นเราต้องเป็นหมอเองไงพ่อบอกถ้าเป็นหมอเองนี่ เราก็มั่นใจใช่ไหม ว่าล่ะเอออย่างเนี้ยอย่าง อย่างชีเพนเนี่ยเออทำงานทั้งวันโอ้สบายเลยทีเนี่ยอายุยืนยาวถูกไหม อือ อายุยืนเอาก็ทำงานทั้งวันอ่ะ แล้วก็แล้วก็หายแล้วฟอกตมต่อแล้วเห็นไหม ก็นี่ไง ในเมื่อทำงานทั้งวันในเมื่อเราทำได้แบบนี้ก็เหมือนเราแต่งกิ่งต้นไม้อยู่เรื่อยเนี่ย นั่นที่หลวงตาเออไป ถอนต้นไม้มั่งอะไรอ่านี่ก็คือนี่แหละก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆมันก็เออเดี๋ยวเงา เห็นไหมที่ต้นไม้มันโค่นลงมาใช่ไหมยอดมันหักใช่ไหมเอาแตกยอดใหม่โอ้ยสาวกว่าเดิมอีก ใช่ไหม เอ้านี่ต้นมะขามแล้วเนี่ยลองดูสิ เออตัดออกมาแล้วโหแตกกิ่งมานี่เอาเบี้ยไปทาบทาบทาบโอ้ย ขยายเผ่าพันธุ์ได้อีกเป็นเบือเลยใช่ไหม เออเป็นร้อยร้อยต้นนั่นใช่ป่ะไอ้ต้นเดิมก็จะเหมือนเดิมเห็นไหม สดใสเหมือนเดิมคอยดูสิ เออลองปล่อยให้ธรรมชาติเดี๋ยวก็ตายเลยเนี่ยเห็นไหมต้นมะม่วงเห็นไหม ปล่อยธรรมชาติใช่ไหม เดี๋ยวก็ตาย ไม่ตายซากเห็นไหม เออแต่ถ้าเราตัดแต่งโหเดี๋ยวก็งามเห็นไหม มีมังสมองมังคนน่ะ เออ อย่าเหมือนคนตายซากนั่นเลย เออให้มีความสดชื่นในจิตของเราเบิกบาน บุญนั้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลาสิ อย่างโง่สิโอ้ เป็นลูกของหลวงพ่อดีโง่ เอกหลวง หัวแตก เออ ทำบุญเข้าไปในจิตของเรานี่ เอากายไม่มีเงินก็กายแล้วนี่แหละทำเข้าไป เห็นชีเพนทำอยู่นั่นนั่น นั่นแหละไม่ต้องใช้เงินหรอก เอาขึ้นมาก็กวาดใบไม้ทำโน่นทำนี่โอ้ยสนุกสนาน เออทำไมต้องทำเยอะเอา เกิดมาชาติหน้ากูก็ทำอย่างนี้ทำให้มันเข็ดซะไม่ดีกว่าเหรอ นะ ถ้าอยากเกิดอีกเกิดมาก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าโชคดีนะได้เกิดมาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าโชค <laughs> แล้วจะได้เกิดมาเป็นไหมล่ะเออ จะได้เกิดเป็นชีอีกไหมล่ะ ถูกไหม ได้ได้บวชได้ได้ ปักหัวปั๊มเลย ชาติหน้าไม่ต้องมาเกิดอีกแล้ว อยากทำอะไรเออ เกิดมาอีกเอออยากเกิดเกิดไปทำอะไรล่ะ คิดอยากทำอะไรก็ทำให้มันสุดๆซะสิ ถูกป่ะล่ะเออจะได้ไม่ต้องอยากเกิดอีก ในเมื่อมีอยู่แล้วก็รีบอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็รีบทำเสีย เออ ไม่ใช่โอ้ยตายไปอันนี้กูยังไม่ได้ทำเลย <laughs> อยากมาเกิดอีก อ่าแล้ว ทำให้มันสุดไปเลย เอออันไหนดีล่ะที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเนี่ยรีบซะ จะได้ไม่ต้องคิดอยากมาเกิดอีก เกิดมันมีแต่ทุกข์มองออกหรือเปล่า คนยังดิ้นรนอยากมาเกิดอีกโอ้ย ถ้าอยากมาเกิดอีกก็ห่างๆพ่อไปหน่อยเด้อ ให้ตุ่ม <laughs> ใจเด้อ เออ มาเดินใกล้กันเลย เดี๋ยวเขี่ยลูกพ่อตก เวทีอีก ตอนมาดึงลูกของพ่อตกเวทีไปอีก เออ <laughs> แค่พญามารมันจองล้างจองผลาญก็พอแล้ว ไม่เอาพวกเดียวกันลงไปอีกก็ซวย รู้เรื่องไหม